ครับถ้าบัญชีโดนอายัดทําไงครับก็ไปชี้แจงครับกฎระเบียบใหม่เขาบอกว่านะภายในครึ่งวันเนี่ยภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยสามารถถอนอายัดได้เลยนะครับนะครับนะไปตัดคลิปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มพูดนะนะนะครับนะนะครับเออเขาเรียกอะไรทางแก้เมื่อถูกอายัดบัญชีออนะครับนะครับเมื่อท่านถูกอายัดบัญชีท่านต้องรีบไปชี้แจงกับ AOC อะไรหน่วยงานของเขาเนี่ยนะครับชี้แจงมีแสดงพยานหลักฐานว่าท่านไม่ได้มีส่วนร่วมในเกี่ยวกับบัญชีมา ทำมาค้าขายสุจริตนะครับในข้อแรกนะข้อสองนะฮะนะครับแล้วก็ตอบคําถามเรื่องส่วนตัวของท่านให้หมดท่านเป็นใครทําอะไรเสียภาษีไมหมเรื่องอะไรต่างนะครับหน่วยอะไร AOC อะไรเนี่ยของธนาคารแห่งประเทศไทยกับตํารวจเนี่ยนะครับแล้วก็สมาคมธนาคารเขาจะปลดอายัดภายใน4ชั่วโมงนะครับนี่นะเพราะนั้นนะครับฟังอาจารย์เดไปไปตัดคลิปเลยนะตัดคลิปไปเลยเนี่ยนะครับในภายใน4ชั่วโมงถ้า4ชั่วโมงก็ยังไม่อายัดนะแล้วก็เราดูแล้วเราถูกการแก้ง ฟ้องตำรวจหนึ่งห้าเจ็ดเลยเฉพาะตำรวจคนไหนที่ดูแล้วกันแกล้งนะแต่ไม่ใช่ฟ้องทุกคนนะฟ้องตำรวจเฉพาะคนไหนที่มีพฤติกรรมกันแกล้งก็ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดไปจ้างทนายฟ้องเลยเสียตังค์เขาจะได้สบายใจนะเสียเงินจะได้สบายใจแล้วก็ฟ้องธนาคารฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าไม่มีเหตุผลในการไม่เพิกถอนคำสั่งอายัดนะก็ธนาคารก็จำเลยที่หนึ่งแล้วนะครับรู้อยู่แล้วคำสั่งไม่ชอบก็ยังอายัดส่วนจำเลยที่สองก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นอ่าเป็นผู้บังคับบัญชาของตํารวจนะครับไม่ยอมปลดอายัดโดยมีเจตนาการแกล้งหนึ 1, 2, 3, 4, ่งสองสามสี่ก็ฟ้องไปนะครับเขาเรียกฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคเ่ฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคไปฟ้องธนาคารนะครับนะอันนี้ก็แต่ว่าฟ้องเป็นรายกรณีนะเฉพาะที่เขากั่นแกล้งเราแต่ถ้าเขาไม่กั่นแกล้งเราไม่ต้องไปฟ้องเขานะครับนะครับไม่ต้องไปฟ้องเขานะครับผมเชื่อว่าตํารวจแล้วก็อ่ธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทย ก็น่าน่าจะอายัดไปตามข้อทีจริงนะครับแต่ก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรมักง่ายผมใช้คํานี้แล้วกันนะ,ะนะมักง่ายนะบกพร่องประมาทมันอาจจะมีบ้างบางเคสก็ก,ก็อันไหนถ้าดูแลประมาทการแกแล้กงเราทแจงแล้วก็ยังแกล้งเราอยู่นะบางคนก็เรียกซัตจบซับบ์อะไรอย่างนี้นเราก,เราก็เราก็ดำเนินคดีไปแต่ถ้าเขาทําหน้าที่โดยสจริตไม่ต้องฟ้องเขาอันนี้นะครับนะครับใครมีคําถามก็สามารถอินบ็อกมาได้นะ มาพูดมาคุยกันนี่ไปตัดคลิปได้เลยนะครับนี่คือให้คาแนะนําตั้งๆนะบางคนก็ดูแล้วก็เขาก็เอาตัดคลิปนะนะผาาหัวดีดีนะอย่าให้ทัวร์มาลงอาจารย์เดี๋ยวไม่คนไม่มีคนดูทัดเยนนะได้ประโยชน์ไหครับความรู้เอ่อทำไมไม่อายัดเว็บเอ่อบัญชีเว็บพนันนะครับเนี่ยทุกวันเนี่ยประชาชนก็ถามว่านะปิดเว็บพนันง่ายกว่ามั้งไม่ต้องมาไล่าอายัดบัญชีประชาชนเพราะไอ้บัญชีม้าพวกนี้ก็มาจากเว็บพนันออนไลน์นะครับที่มาร้องเรียนผมนี่ก็มีนะมาจากเว็บพนันออนไลน์ นะครับพอแทงถูกปุ๊บโอนเงินมาให้สักพักมีหน้ามา้ามาแจ้งตำรวจแล้วอของเงินคืนนะครับตำรวจก็ไม่ดาเนินคดีเคุยกันเองนะตกลงกันได้ก็ถอ,อนแจ้งความไปมาแล้วตำรวจเหมือนจะรู้เห็นเป็นใจอันนี้เหตุเกิดที่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเขามาปรึกษาผมนะครับเว็บพนันเนี่ยบางคนบอกเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยทําไมไม่กล้า,ายัดเพราะรับเป็นรายเดือนเดือนละสามหมื่นห้าหมื่นเดือนละแสนหรือเปล่าก็าสงสัยอนะเว็บพนันเนี่ยบัญชีหาง่ายมากนะครับแค่ ตำรวจปลอมตัวไปเล่นการพน,นันก็รู้เลขบัญชีแล้วก็อายัดได้เลยแต่ทําไมเขาบอกถามว่าทาไมแบงค์ชาติปมงกธนาคารตำรวจทําไมไม่ปิดเว็บพน,นันบางคนหลายๆคนก็บอกว่านะเออ,นะเอ,อทำไมไม่ยอมปิดบางคนบอกเ,ออเว็บพน,นันอาจจะมีอุปการะคุณกับเจ้าหน้าที่บางคนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะจ่ายให้ทุกเดือนค่าเทอมลูกค่านั่นค่านี่กระทรวงไอกระทรวงดีอีก็รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าคนก็สงสัยตั้งคําถามนะทําไมไม่กล้าปิด การหาเลขบัญชีเว็บพนันง่ายจังเลยง่ายไหมง่ายไหมครับนะครับนะผมขอสอบถามหน่อยสอบถามมาเลยครับนะครับเจ้าของเว็บพนันเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะสมัยนี้ก็มีนนมินีบัญชีมาอะไรกันเยอะแยะนะครับนะหลายหลายคนบอกเจ้าที่ของเราไม่กล้าอายัดบัญชีเว็บพนันเพราะนะเขาจ่ายให้ทุกเดือนหรือเปล่าไหนะจะค่าเทอมลูกค่าผ่อนค่างวดค่าผ่อนบ้านผ่อนรถหรือเปล่าเราไม่รู้นะเห็นชาวบ้านก็สงสยัยว่าทำไมไม่กล้านะ นะยอายัดบัญชีเฉพาะผู้สุจริตจนเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาขอโทษประชาชนที่ว่านะครับทําให้พี่น้องประชาชนที่สุจรผลิตลําบากเดือดร้อนนะครับเพราะบัญชีต้องใช้จ่ายทำมาหากินก็ต้องโดนอายัดไปนะครับอนะครับเรื่องอาจารย์คึกฤทธิ์พูดหรือย,อยังครับเมื่อวานนะวันนี้พูดใหม่ครับวันนี้เห็นได้ข่าวว่าก็ยังมีการพูดถึงเรื่องอาจารย์คึกฤทธิต์ต่อนะครับก็สื่อมวลชนบางช่องถูกตั้งคําถามว่านะปั้นข่าวขึ้นมาโดยไม่มีพยานหลักฐาน กล่าวหาพระอาจารย์คกฤทธิ์ว่ามั่วสีกาจนถึงวันนี้ปรากฏแม้กระทั่งทางนายความของสีกาอย่างบอกเลยว่าไม่มีเรื่องมั่วสีกาเพราะนั้นสื่อมวลชนพวกนี้ต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างไรนะครับก็เป็นช่องเดิมๆนะครับพิธีกรเดิมๆนะครับเป็นทั้งช่องนะนะครับพาดหัวนะครับพระดังมั่วสีกาฟอกเงินโอ้โหเต็มเลยนะท่านไปดูทาง youtube เนี่ยสื่อช่องนี้ยช่องไหนก็ไม่รู้อะพาดหัวนะครับพระดังมั่วสีการครับ นะครับฟอกเงินนะครับโกงเงินวัดนะครับจำนวนมาหาศาลมากกว่า,าทิศแย้มพระอรงคฎอะไรโอ้โหขนาดนี้นะครับแต่ถามว่าตอนนี้มีหลักฐานไม่มีครับแม้กระทั่งทางนายความของศรีกาก็ไปออกรายการแล้วก็ให้สาษพ์ไม่มีเรื่องมั่วศรีการครับแต่สื่อช่องนี้ก็ยังเนไงยังนะปั่นข่าวเหมือนเดิมช่องไหนก็ไม่รู้ ว่างๆลองถามในเอฟซเราลองเข้าไปถามนี่เออช่องของคุณจะรับผิดชอบอยังไงที่บอกว่าพระดังมั่วสีกาถ้าตอนนี้ไม่มีหลักฐานครแล้วก็ทนายความังสีกาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่มีเรื่องมั่วสีกาก็เท่ากับว่าเป็นการเขาเรียกอะไรปั่นข่าวขึ้นมาร่วมกับเพจดาร์กบางเพจช,ช่วยกันแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนักวิชาการเนี่ยร่วมกันอ่อช่วยกันโพสต์นักวิชาการก็บอกหนีไปแล้วครับหนีแล้วครับออกหลังวัดไปแล้วไปต่างประเทศแล้วครับแล้วก็เอาหลายๆอย่างมารวมกัน นะครับบางคนก็ไปเอาสลิปโอนเงินมาเอามารวมกันนี่แหละครับหลักฐานโอนเงินครับนะครับหลวงพ่อโอนให้ศรีกาแล้วครับนะครับเอามารวมรวมกันแล้วก็บอกว่าอ๋อนี่มั่วศรีกานะเอาภาพอันนั้นมาตัดตรงตัดต่อนะเอเอฟซีเอ c, เอพี่เดนะครับลองเข้าไปในเพจสถานีโทรทัศน์บางช่องนะเข้าไปถามนี่ตอนนี้มั่วศรีกาไม่มีแล้วเนี่ยจะรับผิดชอบสังคมยังไงอืมนะครับลองลองไปถามดีว่าเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้มีการมั่วศรีกาแล้วเนี่ยรับไปกล่าวหาพระเขาเนี่ย นะครับนะนะพระเน่ยเขาเสียหายไปแล้วไม่มีเรื่องมั่วสีการจะรับผิดชอบองลองถามเขาดูดิว่าเขาแสดงความรับชอบอะไรไหมการเป็นสื่อมวลชนต้องนําเสนอข่าวที่มันเกิดขึ้นจริงและมีมูลมีหลักฐานไม่ใช่อยู่ดีไปบอกเขามั่วสีกาโกงเงินพระพันล้านไปดูในยูทูบไปเต็มเลยช่องเนี้ยนะครับแล้วตอนนี้ไม่มีหลักฐานไม่มีทําไงฮะรับผิดชอบอะไรไหมนะครับลองถามเขาดูนะเดี๋ยวนี้มันการนําเสนอข่าวมันเป็นการเป็นการปั่นข่าวสร้างข่าวขึ้นมาทําเป็นละครตอนๆแล้วก็แบ่งหน้าที่กับนักวิชาการบ้าง นะเพศเพศดาร์บ้างเพศดาร์คือเพศที่ไม่มีตัวตนไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอย่างเพศพี่เดเนี่ยเขาเรียกไม่ใช่เรียกว่าเพศดาร์ทำยังไงรับผิดชอบองไงนะครับและลําพังเส้นเงินสมมติพระดังโอนเงินไปนให้ศรีกาลําพังแค่เส้นเงินเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นการฟอกเงินโกงเงินวัดนะครับจําคดีสวรทรงเอได้ไหมสวรทรงเอถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินจาได้ไหมเส้นเงินเต็มเลยครับเส้นเงินจากท่านสวไปยังไอ ไอ้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับจ่ายค่าพลังงานค่าซื้อไฟฟ้าค่าอะไรต่างสุดท้ายสารยกฟ้องครับคดีตู้ห่าวจาได้ไหมเส,เส้นเงินเต็มหมดเลยครับลำพังเส้นเงินนะครับนะครับอย่างกรณีพระดังเนี่ยกับศรีกาเนี่ยเส้นเงินไม่ใช่พยานหลักฐานยืนยันว่าฟ้องนินนะนะครับคดีตู้ห่าวสาลก็ยกฟ้องคดีสวทรงเอสาลก็ยกฟ้องเส้นเงินเป็นเพียงหลักฐานว่าเงินออกจากพระไปเข้าศรีกาไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ได้หมายว่าพอมีเงินจากพระไปเข้าศีกาแล้วพระโดนข้อหาโกงเงินวัดแล้วฟอกเงินนะครับพี่น้องประชาชนครับใครติดตามข่าวสารเนี่ยลองเข้า Google เข้า AI ไปหาความรู้อย่าปล่อยให้สื่อมวลชนบางบางช่องบางคนพิธีกรบางคนหลอกลวงประชาชนเส้นเงินนะครับพยานหลักฐานเส้นเงินคือมีเงินออกจากพระไปะยังศีกานะครับแต่จะมีความผิดฐานโกงเงินวัดนะจะต้องวินิจฉัยเป็นลำดับหนึ่ง เงินนั้นเป็นของวัดหรือไม่ต้องไปตรวจสอบก่อนก่อนจะไปกล่าวหาเขาเพราะเราเป็นพิธีกรดังคนติดตามเยอะนะฝีปากกล้าพูดแล้วมีคนเชื่อนะมันจะทําให้คนอื่นเขาเสียหายก็คือก็ต้องต้องไปดูว่าเป็นเงินวัดหรือเปล่านะครับอมีหลักฐานไม่เป็นเงินวัดสองเงินนั้นนะ่ะเขาเอาไปใช้ทําอะไรให้โดยเสน่หาหรือว่าเอาไปทํามูลนิธิเผยแผ่พระพุทธศาสนาถ้าเขาเอาไปใช้เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ได้ไม่ได้ให้เพราะอ่าคนนี้เคยร่วมหลับนอนด้วยกัน เป็นเมียน้อยเมียเก็บอะไรของพระนะครับะในเมื่อผู้หญิงคนนี้ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ใช่เมียรพระดังนั้นเงินที่ออกไปเนี่ยข้อที่จริงยุติแล้วก็คือเอาไปาจัดตั้งสมาคมมูลนิธิเผยแพร่พระพุทธศาสนา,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 าแล้วเงินก็อยู่ในบัญชีมูลมูนิธิจริงแบบที่ดาวแปแฉกเอามาก็เท่ากับว่าข้อกล่าวหาที่ว่านะาสีกาคนนี้เป็นเมียรพระก็ไม่ใช่ละข่าวปลอมแต่ปรากฏพิธีกรคนนี้ก็ยังไม่ได้แก้ข่าวอันที่สองเส้นเงินมีการโอนจริงแต่ไม่ใช่โอนโดยเสน่หา สีกาคนนี้ก็บอกแล้วไม่ใช่ให้โดยเฉล่ยหาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งมูลนิธิสมาคมเผยแร่พุทธศาสนาเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่การโกงเงินวัดไม่ได้เอาเงินวัดไปให้ผู้หญิงแต่อาจจะเป็นการเอาเงินวัดไปเพื่อจัดตั้งมูลนิธิสมาคมเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาและเงินก็ยังอยู่ทุกวันนี้ส่วนสีกาหรือผู้หญิงคนนี้ทะเลาะกับเจ้าวาดพระก็คนละประเด็นกันเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาติดตามข่าวสารอย่าตกเป็นเหยื่อของพิธีกรอย่าตกเป็นเหยื่อของสถานีโทรทัศน์บางช่อง อย่าตกเป็นเหยื่อของเพจนะบางเพจปั่นกระแสอย่าตกเป็นเหยื่อของนักวิชาการนะครับหลวงพ่อวัดดังหนีแล้วครับส่งทนายมาเคียย์ให้ถอนฟ้องอะไร,ะะไรต่างอย่าหลงเชื่อเพราะเขาเป็นพิธีกรอย่าหลงเชื่อเพราะเขาเป็นสื่อใหญ่อย่าหลงเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่เจ้าสอนนะนะครับการจะหลงเชื่ออะไรอย่าระวังนะนะครับระวังนะครับ,รรบพี่น้องครับก็ฝากกันไว้อืมอ่านะฮะอืมอืมนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็เอ่อ ผมก็ให้ความรู้กันตรงไปตรงมานะนะครับส่วนคดีนี้ใครมีอำนาจสอบสวนในคดีพระนะครับคดีพระดังเนี่ยนะครับที่กําลังเป็นข่าววัดอะไรนาป่าพงที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับคดีนี้เป็นความผิดนอกราชณาจนะครับสมมุติว่าถ้าจะมีการดาเนินคดีเนี่ยตำรวจไม่มีอำนาจดำเนินคดีนะ <c oughs> คนที่มีอำนาจดาเนินคดีครับคืออายการสูงสุดคนเดียวแล้วเขาต้องให้อายการสอบสวนนะครับนะนะครับเป็นคนดําเนินคดี เขาเรียกคดีนอกชอานะจักเพราะนั้นบางครั้งในบางทีเราฟังตำรวจถแถลงอะไรต่างเราต้องดูนะครับว่าตำรวจมีอำนาจไหมในเนื้อความผิดมันเกิดในประเทศเยอรมน,นีนะครับเข้าใจนะนะครับนะมันก็ต้องเป็นอำนาจของอายการสูงสุดและตอนนี้ทนายของพระเขาออกมาโต้เป็นข้อข้อเลยทนายคนนี้ก็เป็นอดีตผู้พากษาเก่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราฟังเราฟังข่าวจากสื่อมวลชนเราอย่าไปหลงเชื่อสมัยนี้ข่าวปลอมเยอะข่าวปั่นข่าวอะไรเยอะหวังอย่างเดียวย,ยอดวิวยอดไร ที่ผ่านมาก็ปัน้นนะครับตะพลจากผู้ต้องหาคดีฆ่าน้องชมพู่กลายเป็นเซลเลบคนดังนะสุดท้ายตะพลตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจําสารจําคุกตลอด26ปีนะครับถามว่าพวกบรรดาพิธีกรสถานีโทรทัศน์รับผิดชอบอะไรไม่มีปัน้นผู้ต้องสงสยัยคดีฆาตกรรมจนกลายเป็นคนรวยฮีโร่ร่ารวยนะครับลุงพลป้าตนันนะครับเป็นไงน้องชมพู่ว่าสุดท้ายกลายปไปอะจำเลยคดีนะครับฆ่าน้องชมพู่เห็นไหมนะครับติดคุกอยู่26ปีนะถามว่าสื่อมวลชนพวกนี้ เนี่ยบางช่องเนี่ยพิธีกรบางคนนักข่าวผู้เนี้ยที่ปั่นกระแสเนี่ยตัวเองได้ยอดวิวยอดไลค์ค่าโฆษณาเนี่ยได้แสดงความรับผิดชอบอะไรต่สอสังคมตอนนี้ก็เริ่มมาปั่นแล้วนะเนะอาฉกฉวยโอกาสในช่วงที่พระกําลังโดนโจมตีนะนะครับบางคนก็ทําลายศาสนาบางคนก็ต้องการอ่าก็เรียกเลยรักษาศาสนาบางคนก็ถือโอกาสนะฉวยโอกาสซ้ําเติมพระปั่นกระสงกระแสไปว่าพระมีเมียพระโกงเงินต่างๆทั้งๆที่พยานหลักฐานไม่มีเลย ไม่ตรวจสอบอะไรต่างๆนําเสนอแบบชี้นาทําให้พระเจ้าเดือดร้อนไปหมดนะครับฉกฉวยตอนที่พระกําลังเพียรํำนะครับวัดเวรเสียหายไปหมดาศาสนาลําบากนะนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับสื่อเหล่านี้ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่โอ้โหกูใหญ่นะใครๆก็ต้องฟังกูใครจะวิจารณ์อะไรกูไม่ได้หรอกกูอยากจะทําอะไรจะจะวิจารณ์ใครก็ได้นะข่าวเคอร์อไม่มีกูก็ปั่นแม่งขึ้นมานะร่วมมือกับเพดดาร์กบ้างเพดปลอมบ้งบางเพราะไอ,อ,พอ้พวกนั้นไม่มีตัวตนก็ จะโพสจะแชร์อะไรไงก็ได้ไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเพราะอะไรเพราะไม่มีตัวตนฟ้องก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็เอาไอ้คนนี้เปิดไปไอ้เราก็ซ้าไปนะยอดวิวก็มายอดขายก็มานะาคนดูก็เยอะคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเงินทองเราก็ได้เรารวยแต่คนอื่นชิบหายเราไม่สนใจนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงอ่าอ่าช่องไหนนะแต่กําลังอธิบายว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเชื่ออะไรเนี่ยพี่น้องเข้า Google เข้า GPT พวกแชทพวก AI วไปใช้บริการมันจะได้รู้เลยว่าสื่อพวกนี้เป็นสื่อปลอมไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยนะครับนะแล้วก็แบ่งหน้าที่กันเริ่มตั้งแต่พวกเพจปลอมเพจดากนี่ปล่อยข่าวก่อนเพราะอะไรนะเพราะไม่มีตัวตนก็ไม่ต้องรับผิดชอบไงนะดีไหมสบายเอา้ามึงไปเปิดไปนะเดี๋ยวแฉคนนี้เปิดคนนั้นเอา้าเอา้านักวิชาการคนนี้เอา้าเอา้ามึงก็บอกเอาหนีแล้วครับพระหนีแล้วครับพระหนีแล้วครับอ่าภาพตัดตรงตัดต่อก็เอามานําเสนออะไรต่างเยอะแยะมากมายทำให้เขาเสียหาย นะครับอันนี้ก็คือประเทศเราเพราะนั้นก็ต้องรู้ทันสื่อจริงไหมครับพี่น้องครับนะครับเพราะนั้นเราอยู่ในโซเชียลเราต้องทันคนไม่อยาไปบ้าจี้ตามกระแสไปเนี่ยพอโพสเสร็จคนก็ด่าพระด่าอะไรต่างเสียหายหมดเลยถามว่าหลักฐานนี่ไม่มีทําไงนะครับคดีฟ้องเงินนะครับไม่ว่าคดีสองวทรงเอคดีตู้หาวสารยกฟ้องหมดเพราะอะไรแค่เส้นเงินนะลำพังเส้นเงินออกจากออกจากพระไปยังศรีกาไม่ได้หมายถึงว่าฟ้องเงินหรือโกงเงินวัดมันต้องไปดูเอาเงินไปทําอะไรอย่างไรไมันต้องเข้าใจไหมนะ อย่างนั้นต่อไปคนก็ติดคุกหมดนี่เนี่ยประชาชนเนี่ยโดนอายัดบัญชีกันเตไมไปหมดเลยเงินมาจากบัญชีม้าดังนั้นเส้นเงินจากบัญชีม้ามาเข้าบัญชีของอพวกคุณทั้งหลายที่ฟังรายการผมไปเนี่ยพวกคุณก็ติดคุกกันหมดนียนะครับบัญชีม้าโอนมา,าซื้อส้มตามกับคุณคุณรับมาเอามีเส้นเงินรับพวกคุณก็ติดคุกเลยถอนอายัดไม่ได้ทุกวันนี้เป็นอย่างเป็นทํามกรไปล่ะเข้าใจไหมครับฟังรายการพี่เดย์แล้วมันได้ความรู้ไหมเพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องตาสว่างอย่าไปหลงเชื่อพวกพิธีกรนักข่าวบางสำนัก เพศข่าวเพศดาร์ทั้งหลายเนี่ยอย่าไปเชื่อเนี่ยบัญชีม้าเนี่ยทุกวันเนี่ยโอนเข้าบัญชีประชาชนเนี่ยนะขายทุเรียนมัง่งนะครับเอ่อบางคนก็ขายทุเรียนบางคนก็ขายอาหารตามสั่งแล้วเงินจากบัญชีมา้าเข้าบัญชีคุณมีเส้นเงินแล้วพวกคุณต้องติดคุกหรือเปล่าต้องติดคุกไหมไม่ใช่ลําพังเส้นเงินไม่ได้พิสูจน์ว่าใครทาผิดทาถูกเพราะฉะนั้นคดีพระเหมือนกันโอนเงินเข้าบัญชีสีอ่อสีการหรือผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ปหมายความว่าม,มีความผิดนะเราต้องตาสว่าง เข้า Google เข้า Chat GPT ไปหาความรู้อย่าตกเป็นเหยื่อของสื่อที่อยากจะได้ยอดวิวยอดไลค์นะครับอันนี้ฝากเลยนะครับนะผมอยากจะฝากอยากให้ทุกคนตาสว่างนะครับ